แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่บ้านรีวิวมีสูตรขนม healthy มาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะทำมาจากนะคะมันหวานญี่ปุ่นแล้วก็กล้วยหอม ขั้นตอนการทำก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ไปชมกันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เราก็จะนำกล้วยหอมนะคะ ไซส์ขนาดกลางๆนะคะ 2 ลูกเลือกที่แบบสุกงอมนะคะ มันจะได้หวานเนาะ นำมาบดให้ละเอียดนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะให้มันแบบเนียนๆนะคะ แนะนำให้เอาไปปั่นก็ได้ค่ะ จากนั้นแม่บ้านรีวิวก็จะนำมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ที่เรานึ่งสุกเรียบร้อยนะคะ ก็บี้ๆนะคะ ในถุงให้แตก จากนั้นก็นำมาผสมกับกล้วยที่เราบดไว้นะคะ ปริมาณนะคะ กล้วยก็ประมาณบดแล้วสักประมาณ1ถ้วยตวง มันก็ประมาณสัก1ถ้วยตวงนะคะ ให้เราคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นแม่บ้านรีวิวจะใส่เป็นข้าวโอ๊ตนะคะ 1ถ้วยตวง อันนี้ไม่ได้ปั่นเลยนะคะ เอาเกล็ดแบบนี้เลย ผงฟู 1 ช้อนชา เบกกิ้งโซดานะคะ อีก 1 ช้อนชา แล้วก็จะเพิ่มเมล็ดเจียนะคะ เข้าไปนะคะ ประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่เนาะ อันนี้พอดีมันมีติดบ้านนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันรำข้าว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆคนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ อย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยนะคะ เราใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 180 องศานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ใช้พิมพ์เค้กขนาด 1 ปอนด์นะคะ รองด้วยกระดาษไขแล้วก็ทาน้ำมันนะคะ ตรงก้นแล้วก็ด้านข้างด้วยเนาะ แล้วก็เราก็เทส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดลงไปนะคะ อย่าทำหนามากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าน้ำในตัวมันแล้วก็กล้วยมันค่อนข้างจะเยอะนะคะ ถ้าเรา ทำหนามันจะแบบข้างในมันจะแบบเป็นจะแฉะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำหนาเกินไปเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ ใช้ไม้พายกดนิดนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้เรานำเข้าเตาอบนะคะ แม่บ้านรีวิวอบไฟ 180 องศา เปิดไฟบนล่างนะคะ 40 นาทีนะคะ ก็จะสุก แล้วนะคะ เราใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มดูนะ ถ้ามันไม่มีเนื้ออะไรติดขึ้นมาก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราจะพักให้เย็นบนตะแกรงนะคะ แล้วก็จะมาตัดเป็นชิ้นๆ ทำไว้เก็บใส่ตู้เย็นน่าจะได้อยู่ประมาณสักไม่เกิน1สัปดาห์นะคะ อันนี้มันจะค่อนข้างแห้งนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบฉ่ำๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปนะคะ แม่บ้านรีวิวจะมีอีกสูตรหนึ่งให้นะคะ ซึ่งอร่อยกว่าสูตรนี้อีกนะคะ แต่ว่าเนื้อขนมมันจะไม่ค่อยสวยเท่านั้นเอง เนี่ยค่ะ มันจะแห้งๆ แล้วก็รสชาตินะคะ หวานนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่ามันก็หวานอยู่แล้ว กล้วยก็หวานนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูเนาะ แล้วก็ได้ผลออกมาเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ
จริงๆแล้วนะคะแม่บ้านรีวิวนะคะทำขนมสูตรนี้2รอบนะคะ นี่เลยอันนี้เป็นรอบแรกนะคะ แล้วก็อันนี้รอบที่2นะคะที่ลงคลิปไปเนาะ รอบแรกนะคะแม่บ้านรีวิวนะคะ ใส่มันญี่ปุ่นเนี่ย
มันหวานญี่ปุ่น 2 ถ้วยตวง
ไข่ไก่1ฟอง แล้วก็น้ำมันนะคะ1/4ถ้วยตวง แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาด้วยนะคะ กลิ่นหอมเนื้อนุ่มนะคะ นุ่มจนแบบฉ่ำอะออกไปทางแฉะนิดๆนะคะ แต่สุกนะคืออบไปประมาณชั่วโมงกว่านะคะ แล้วรู้สึกว่าเนื้อมันฉ่ำมันนิ่มไปแล้วตัดออกมามันไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย ทำใหม่นะคะทำรอบที่2ก็จะได้เนื้อประมาณนี้แห้งนะคะ รอบที่2ก็สดก็ตามที่บอกนะคะ แต่ถ้าเทียบกันนะคะ อันนี้นิ่มกว่าแล้วก็คือเนื้อออกมาไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่ารสชาติดีนะคะ รสชาติดีกว่าตัวนี้นะคะ อร่อยกว่าตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้ก็อร่อยเหมือนกัน แต่ตัวนี้แบบมันจะมีความหอมของกลิ่นวานิลา แล้วก็มีความฉ่ำความนุ่มมากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบสูตรไหนนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูเนาะ ถ้าชอบแห้งก็สูตรนี้ ถ้าชอบฉ่ำก็สูตรนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการลงคลิปนะคะ แล้วก็ใครที่เล่น Facebook นะคะแม่บ้านรีวิวนะคะ ก็มีเพจนะคะ ด้วยเนาะชื่อว่าเพจนะคะแม่บ้านรีวิวอาหารสุขภาพนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ